วิชาประวัติศาสตร์ การสถาปนาอาณาจักรไทย หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การสถาปนาอาณาจักรไทย พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง อาณาจักรไทยมีพัฒนาการมายาวนาน โดยแต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานีหรือศูนย์กลางการปกครองในช่วงเวลาต่างๆกัน ตามลำดับได้แก่ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรไทย เป็นรัฐชาติอันตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมมีชื่อว่าสยาม และรัฐบาลประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศไทยอย่างเป็นทางการตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตรงกับ ค.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นักประวัติศาสตร์ถือว่าอาณาจักรสุโขทัยเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไทยเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และมีพัฒนาการเรื่อยมา และสิ้นสุดลงเมื่อถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรอยุธยาก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม เป็นยุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองเพราะมีการค้าขายกับต่างชาติด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ อาณาจักรอยุธยาสิ้นสุดลงอันเนื่องจากพ่ายแพ้ต่อสงครามให้กับพม่าใน พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ และมีการก่อตั้งอาณาจักรธนบุรีในเวลาต่อมาเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ซึ่งดำรงอยู่ได้เพียง สิบห้า ปีก็สิ้นสุดลง และเริ่มต้นอาณาจักรรัตนโกสินทร์เมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน